แต่เอ๊ะ ร้อนมากๆใช่ไหมลูก ร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนจนต้องปิดไฟ โอ้ยอากาศอบอ้าวเหลือเกิน ใช่ไหมลูก แต่ว่าขนาดร้อนแค่ไหนนะคะ สามสีก็ยัง ก็ยังมา take care ลูกนะคะ อยู่อย่างนี้นะคะเขาแม่สามสี ร้อนจนตรงต้องปิดไฟนะคะ ต้องต้องเปิดไฟหลอด อ่า เนี่ยค่ะ เปิดไฟ เปิดไฟโคมไฟเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดู ดู อุ๊ย หมาเห่า หมาเห่า ร้อนมากๆ ผมร้อนใช่ไหมลูก พัดลมก็มีนะคะ พัดลมก็มี แต่ก็ แต่ก็มันเป็นธรรมชาติของฤดูร้อนนะคะ มันก็ต้องร้อน ดู take care take care กัน ดูแลกัน โอ้ยเนาะ ชาติที่แล้วน่ะเป็นอะไรกันเนี่ย ฮะ ชาติที่แล้วเราสามชีวิตนี่เป็นอะไรกันเนี่ย ได้มาดูแลกันเนี่ยฮะ โอ้ย แต่พูดไปแล้วก็ เป็นเรื่องของ บุญสัมพันธ์กันแน่ๆเลยนะคะ นุกคิดว่า คิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่นุกคิด แต่นุกเชื่อแบบนั้นนะคะ ว่าคนเราถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กัน ถ้าไม่มีอะไรต่อกันจะได้ไม่ จะไม่ได้มาเจอกันนะคะ อืม คิดแบบนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็น อาจจะเป็น อะไรอะ เป็นญาติเรามาเกิดไหม มาใช้กรรมไหม หรืออะไรไหมนะคะ ก็คิดไปนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมบางอย่างนี่ ถุงทองนี่เหมือนแม่นุกมากเลยนะคะ ส่วนสามสีเนี่ยเหมือนยายนุกมากเลยนะคะ สองตัวนี้คือ คือแม่นุกกับยายนุกเขาก็เสียไปแล้วนะคะ แต่ แต่พฤติกรรมบางอย่าง อาการบางอย่างเนี่ยมันคล้ายแม่กับยายมาก <laughs> ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่า แม่กับยายจะมา เป็นชาติสุดท้ายละ จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรืออะไรก็ เราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ เราก็ได้ แต่คิด คิดไปนะคะ โอ้ย ร้อนจะตายก็หยอกกันนะลูกเนาะ เมื่อ อ่า สองวันที่แล้วนะคะ นุกไม่เห็นน้องหมาที่อยู่ข้างทางเลยอะค่ะ สองตัว นุกก็ใจไม่ดีนะคะ นุกก็เตรียมอาหารไปให้ แต่ว่าไม่เห็นเขามาออกมารอนะคะ แต่วันนี้เขาออกมาแล้ว นุกก็ดีใจมากค่ะ นุกก็เลยเอาอาหารให้เขากิน ตรงที่น้องน้องหมาอยู่ทุ่งนาที่เขาอยู่นะคะ มันจะเป็นป่าตรงนั้นจะไม่ใช่ป่าทึบนะคะ มันจะเป็นป่าแบบ อ่า เป็นป่ายูคาไม้ไม่ทึบนะคะ ข้างในเข้าไปอีกมันจะเป็นในลำห้วยนะคะ นุกคิดว่าน้องอ่ะไปกินน้ำที่ลำห้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งน้องออกมาเนี่ยตัวเปียกเลย นุกคิด นุกคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะเจอนกนี้มันก็ มันก็หลายวันอยู่นะคะ เขาก็ใช้ชีวิตโดยการกินน้ำแน่เลย กินน้ำประทังความหิวนะคะ แต่ แต่เดี๋ยวนี้ได้กินกับนุกแล้วอะค่ะ ให้เข้าใกล้ก็จริงนะคะ น้องหมาสองตัวที่ข้างทาง แต่ แต่ไม่ให้จับนะคะ ให้ ให้เข้าใกล้ก็จริง แต่พอเราจะจับเขาวิ่งหนีเขาไม่ให้จับนะคะ ก็รอว่า เผื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดี ท่านไหนอยากจะรับเลี้ยงน้อง แต่ก็ยากนะคะ เขาไม่ให้จับ แต่ก็ ยังไงก็เดี๋ยวนี้ก็ยังได้กินอาหารกับนกอยู่อะค่ะ ก็ยัง ก็ยังดีกว่าที่เขาอดนะคะ เห็นเขากินแล้วก็ เห็นเขากินแล้วก็แบบ คือ คือ พอเขากินแล้วเราก็อุ่นใจนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่กินมันก็ต้องหิว หิวใช่ไหมคะ เหมือนคนนี่แหละ ถ้าคนไม่กินคนก็หิว ทีนี้หมาก็ต้องหิวเหมือนกันนะคะ เขาได้กินแล้วก็ เฮ้ย โล่งอกเหมือนกับว่า วันหนึ่งวันหนึ่งนี่เราได้ทำอะไรหลายอย่าง ไปให้อาหารน้องหมา น้องแมว คือ ก็ปิดเทอมอะค่ะ ปิดเทอม แต่ถึงจะเปิดเทอมก็ต้อง ก็ต้องไปอยู่ดี ก็ต้องให้อยู่ดีนะคะ ทำได้นะคะ อืม มันเป็นความ มันเป็นความที่ ความ เป็นความสมัครใจ เป็นความที่เราอยากให้เขาได้อิ่มนะคะ จากอาหารจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้น้องๆได้อิ่ม ก็อธิษฐานเสมอว่าขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำอะไรก็ สำเร็จลุล่วงราบรื่น แล้วก็สมหวังดังปรารถนานะคะ ก็ให้ปลอดภัยนะคะ ชีวิตท่านก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านนะคะ มาถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่ ที่เป็นกำลังใจให้ถุงทองและและสามสีนะคะ ที่เอ็นดูถุงทองแมวพิการนะคะ ขอบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะ ก็พรุ่งนี้นุกจะได้ไปซื้ออาหารมาตุนไว้ให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าแม่นาเมตตามาให้แล้วนะคะ แม่นาก็ คือดูแลมาตลอด ซึ่ง โห แบบ มันไม่มีอะไรจะขอบคุณได้มากแบบมันมันแบบไม่มีคำไหนจะแทนคำขอบคุณได้จริงๆค่ะเพราะว่าแม่ดูแลมาตลอดนะคะ ก็ก็นุกก็สัญญาว่านุกจะจะคิดดีทำดีแล้วก็เมตตา น้องหมาแมวจรนะคะ ตลอดไปนะคะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ